สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่สัปดาห์นี้ครับทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ออกอากาศทางช่อง cmruchannel ครับเคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งยังออกอากาศทางช่อง วี ที วี Channel ครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในชั่วโมงนี้เราไปเริ่มต้นกันที่ภารกิจอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับนำคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เข้าคารวะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คนใหม่ครับในโอกาสที่มาดำรงตำแหน่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่ห้องรับรองศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมด้วยรองอธิการบดีเข้าคารวะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายสุริยะประสาทบัณฑิตในโอกาสที่ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่โดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้มอบพระพุทธรูปพระพุทธมหาคุณากรให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบนโยบายการปฏิบัติงาน ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพให้กับคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก่อนที่คณะอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จะเดินทางกลับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับต้อนรับคณะประเมินคุณภาพการศึกษาภายในที่เดินทางมาตรวจคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ระดับหน่วยงานสนับสนุนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ที่ห้องเอื้องคำชั้นสามอาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาต้อนรับคณะผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาภายในและเป็นประธานในพิธีเปิดการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหน่วยการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามความเป็นจริงในรอบปีการศึกษาอันจะนำมาซึ่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพต่อไป ทางนี้ก็ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพจากมหาวิทยาลัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สิริพรวิษณุมหิมาชัย จากมหาวิทยาลัยพายัพประธานกรรมการคุณฟองจันทร์สุขสวัสดิ์ณอยุธยาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์วชิราพรพัฒโรวาท จากมหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่อาจารย์พินุช บุญยฤทธานนท์และคุณพนิสาคำภูเวียงจากมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์น สำหรับการประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหน่วยสนับสนุนการศึกษาซึ่งก็จัดขึ้นตามนโยบายการประกันคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับเพื่อพัฒนาคุณภาพการดำเนินงานและการขับเคลื่อนให้มหาวิทยาลัยได้ดำเนินงานตามวัตถุประสงค์เป็นไปตามพันธกิจซึ่งจะดำเนินการประเมินคุณภาพของหน่วยงานสนับสนุนการศึกษาทั้งสิ้นสิบหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรมสถาบันวิจัยและพัฒนาสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานสภามหาวิทยาลัยสำนักมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษากองกลางกองคลังกองนโยบายและแผน กองพัฒนานักศึกษาซึ่งผลการประเมินก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจครับ ไปดูกิจกรรมของนักศึกษากันบ้างนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้กำหนดให้นักศึกษาใหม่ชั้นปีที่หนึ่งได้ร่วมกิจกรรม ร้องเพลงสถาบันเทิดศรัทธามหาวิทยาลัยขึ้นครับเพื่อให้นักศึกษาได้เกิดความภาคภูมิใจในการได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาศึกษาภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ นักศึกษาใหม่ของทุกคณะในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์การนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จัดขึ้นให้กับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งทุกคนได้เข้าร่วมในกิจกรรมร่วมร้องเพลงสถาบันเทิดศรัทธามหาวิทยาลัยเพื่อให้นักศึกษาใหม่ได้เกิดความรักความศรัทธาในเกียรติแห่งมหาวิทยาลัยที่จะได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้วิชาให้ โดยกิจกรรมนี้จัดแบ่งให้ดำเนินการโดยสโมสรนักศึกษาของแต่ละคณะโดยจุดที่จัดให้มีกิจกรรม คณะวิทยาการจัดการจัดขึ้นที่โดมกีฬาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คณะครุศาสตร์จัดที่โรงยิมเนเซียมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดที่ศาลาร่มโพ คณะเทคโนโลยีการเกษตรจัดที่บริเวณด้านหลังศาลาพระพุทธจตุรทิศ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์บริเวณสนามภายในจตุราคารครับแล้วก็วิทยาลัยนานาชาติก็จัดที่บริเวณหน้าอาคารเทพรัตนราชสุดา ซึ่งนักศึกษาทุกคนต่างก็เข้าร่วมกิจกรรมด้วยความสนุกสนานครับมีการต้อนรับของนักศึกษารุ่นพี่สโมสรนักศึกษาที่มาคอยสอนน้องร้องเพลงขับร้องเพลงประจำมหาวิทยาลัยกันครับ โครงการจัดตั้งกองงานสิทธิประโยชน์ครับได้ทำการคัดเลือกผู้ประกอบการร้านอาหาร ภายในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งในปีนี้ครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ให้ผู้ประกอบการรายย่อยมาทำสัญญาเช่าพื้นที่ขายอาหารให้กับนักศึกษาโดยตรงโดยไม่มีการประมูลผ่าน ผู้ประมูลเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับ ที่อาคารคหกรรมชั้นหนึ่งศูนย์เวียงบัวมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุณีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านก็เป็นประธานกรรมการเพื่อคัดเลือกร้านจำหน่ายอาหารที่เข้ายื่นขอรับการคัดเลือกให้เข้ามาจำหน่ายอาหารภายในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งทั้งนี้จากเดิมที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ให้เอกชนประมูลในการบริหารจัดการโรงอาหารของมหาวิทยาลัย ซึ่งก็ได้หมดสัญญาไปแล้วนั้นพบว่าในการบริหารจัดการของเอกชนได้รับการร้องเรียนถึงปัญหาจากการขาดการดูแลสุขอนามัยสิ่งแวดล้อมที่ดีของโรงอาหารปริมาณของอาหารราคาและคุณภาพของอาหารที่ยังไม่เป็นไปตาม วัตถุประสงค์ของมหาวิทยาลัย บางครั้งก็มีการจำหน่าย อาหารเกินราคาที่กำหนดหรือว่ามีปริมาณน้อยกว่าที่ควรจะเป็นครับซึ่งในปีนี้ทางมหาวิทยาลัยก็ได้มีนโยบายโดยตั้งใจให้โรงอาหารเป็นจุดจำหน่ายอาหารที่จะให้บริการแก่นักศึกษาในราคาย่อมเยา จึงได้ดำเนินการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกร้านจำหน่ายอาหารเพื่อคัดสรรร้านที่จะมาจำหน่ายอาหารในโรงอาหารที่มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการบริหารจัดการเองทั้งหมด โดยโครงการจัดตั้งงานสิทธิประโยชน์ได้คำนึงถึงประโยชน์ของนักศึกษาเป็นหลักซึ่งก็จะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาต่างๆไม่ว่าจะเป็นปริมาณของอาหารที่เหมาะสมรสชาติของอาหารคุณภาพและวัตถุดิบเป็นต้นครับ ไปดูกิจกรรมของนักศึกษาจากสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการกันบ้างนะครับสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการได้จัดประกวดดาวเดือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบัติสิงคราชครับคณบดีคณะวิทยาการจัดการได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดประกวดดาวเดือนและดาวประดับฟ้าของนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งมีการจัดกิจกรรมขึ้นที่โดมกีฬาของมหาวิทยาลัยซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมประกวดเป็นตัวแทนของแต่ละสาขาวิชาซึ่งภายในงานได้มีการจัดแสดงจากผู้นำเชียร์คณะวิทยาการจัดการเพื่อเป็นการต้อนรับนักศึกษาใหม่มีนักศึกษาใหม่จากคณะวิทยาการจัดการเข้าร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมประกวดอย่างล้นหลามครับ สำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่งดาวคณะวิทยาการจัดการในปีนี้ได้แก่น้องเมย่านางสาวนิติการคำมากาศเป็นนักศึกษาจากสาขาวิชาการบัญชีส่วนตำแหน่งเดือนคณะวิทยาการจัดการในปีนี้เป็นของน้องแบ็กกี้ครับนายธวัชชัยใจคานนักศึกษาจากสาขาวิชานิเทศศาสตร์และผู้ที่ได้รับตำแหน่งดาวประดับฟ้าได้แก่น้องปาวลีนายปริญญาล่าน้ำคำเป็นนักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจซึ่งผู้ได้รับตำแหน่งดาวเดือนคณะวิทยาการจัดการจะได้เป็นตัวแทนของคณะวิทยาการจัดการเข้าร่วมประกวดดาวและเดือนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ต่อไป ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการประกวดครับนักศึกษายังได้ร่วมกันร้องเพลงเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับแล้วก็มีร่วมร้องเพลงราชภัฏสดุดีเพื่อแสดงความสามัคคีและเป็นการร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ เก้าสิบ ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อีกด้วยครับ ไปดูกันที่ข่าวสุดท้ายกันครับสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จัดการอบรมสัมมนาเรื่องการเขียนรายงานวิจัยและบทความทางวิชาการเพื่อเผยแพร่ในระดับชาติและระดับนานาชาติต่อไปครับ ที่ห้องประชุมเอื้องคำชั้นสามอาคารราชภัฏเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมสัมมนาเรื่องการเขียนรายงานวิจัยและบทความทางวิชาการเพื่อเผยแพร่ในระดับชาติและนานาชาติซึ่งจัดขึ้นโดยสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการเขียนรายงานวิจัยบทความทางวิชาการตลอดจนมีความสามารถในการเขียนรายงานทางวิชาการต่างๆและสามารถนำความรู้จากการฝึกอบรมไปใช้ในการเขียนงานวิจัยต่างๆได้อย่างถูกต้องซึ่งในการเขียนรายงานวิจัยการเขียนบทความทางวิชาการเป็นกระบวนการวิจัยขั้นตอนสุดท้ายในการดำเนินงานวิจัยเป็นการบันทึกสิ่งต่างๆตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดกระบวนการวิจัยตลอดจนข้อค้นพบข้อสรุปและข้อเสนอแนะต่างๆที่ได้จากการวิจัยในเรื่องนั้นโดยนักวิจัยจะต้องเขียนในรูปแบบของรายงานทางวิชาการที่เป็นมาตรฐานเป็นที่ยอมรับและสามารถเผยแพร่ได้นอกจากนี้บทความทางวิชาการมีความสำคัญทั้งต่อผู้เขียนต่อวงการวิชาการหรือวิชาชีพตลอดจนต่อสังคมบทความทางวิชาการเป็นภาพสะท้อน ความตื่นตัวทางวิชาการของผู้เขียนในการติดตามความรู้และวิทยาการใหม่ๆในวงการศึกษา ซึ่งภายในงานครับยังได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิศาสตราจารย์ดรสายสมรลำยองท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้เกียรติเดินทางมาบรรยายให้ความรู้ โดยได้รับความสนใจจากนักบริหารนักวิจัยนักวิชาการครูคณาจารย์นิสิตนักศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการวิจัยของหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน ที่สนใจนะครับก็เข้าร่วมรับฟังการบรรยายในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ผมและก็ทีมงานทุกคนจากลากันไปก่อนสัปดาห์หน้าเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ